ลัคนาราศีพิจิกนะครับวันนี้เราจะมาดูลัคนาราศีพิจิกกันแบบเต็มๆเลยนะครับครบทุกมิตินะฮะหน้าที่การงานการเงินสุขภาพความรักครอบครัวคนโสดคนไม่โสดประจำวันที่ 5 กันยาจนถึงวันที่ 4 ตุลาในปีพ.ศ. 2563 คุณเห็นอะไรบ้าง คุณเห็นในภาพรวมแบบนี้นะครับบอกตรงการทำนายครั้งนี้เราจะทำนายมาจากไพ่นะเราดูกันแบบเปิดไพ่มาแล้วเห็นเลยว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้มันอิงจิตของเราแล้วมันจะส่งผลอะไรกับเราบ้างวันนี้ภาพรวมตรงนี้คุณได้เห็นแบบเต็มๆดังนั้นผมยินดีที่จะทำให้ดูกันแบบนี้แหละแล้วคุณจะได้รู้เลยว่าเนี่ยคือวิธีการปลดล็อกทำให้รู้เลยว่า เราจะต้องดำเนินชีวิตอย่างไร ลัคนาราศีพิจิกส่งผลอะไรกับคนในช่วงเวลานี้บ้างนะครับผมว่ามันจะต้องให้ได้เห็นนะรบกวนถ้าชอบ attitude แบบนี้นะครับแนวความคิดแบบนี้ผมไม่ได้เป็นการดูดวงเลยนะผมแค่มาคลี่ปัญหาของคุณนะให้ได้เห็นทั้งหมดเลยนะครับว่าเฮ้ยทำอาชีพอะไรส่งเสริมอะไรวางแผนอะไรของคุณนะครับผมถ้าชอบแบบนี้นะรบกวนนะครับยังไง Subscribe ให้ด้วยนะครับผมรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมช่องเปลี่ยนแล้วรวยนะที่สำคัญเลยครับ Line @ royal number มานะครับปลดหนี้ปลดสินทำอาชีพอะไรที่เป็นอาชีพเงินล้านไขความลับเงินล้านหลายๆคนถามว่าเฮ้ยแล้วคุณน่ะได้เงินล้านหรือยังผมไม่จำเป็นต้องตอบเพราะผมไม่จำเป็นต้องทำงานแล้วตอนนี้ผมทำ YouTube ผมมีความสุขแล้วครับผมได้ทั้งหมดแล้วทุกอย่างนะครับ ผมคือคนคนหนึ่งที่ผมเหมือนได้เห็นตัวเองแบบนี้แล้วชัดเจนมากผมแค่เสียเวลาไปแบบประมาณเกือบแบบ40 กว่าปีอ่ะให้ได้เห็นแบบนี้จนตอนนี้ผมรู้เลยว่าทุกอย่างมันครบหมดแล้วถ้าฉันทำแบบนี้ตั้งแต่ต้นป่านนี้ไปถึงไหนเพียงแต่มันรู้ช้าเพราะว่าเรามาศึกษาเรื่องนี้บอกตามตรงว่าได้แบบก็ดื้อด้านเหมือนที่ทุกคนน่ะดื้อด้านมาแหละแต่ตอนนี้เราไม่ดื้อแล้วเราลุยกันเต็มที่เลยเพื่อจะได้มาขายแบบนี้เพราะผมรู้ว่าสิ่งที่ผมให้แนวคิดกับทุกคนไปได้มันทำให้คุณรวยได้พ่อแม่สุขสบายลูกเมียสุขสบายถ้าคุณมีแนวทางแบบนี้เหมือนกันนะครับ ปลดหนี้ปลดสิน Line @ royal number มาเรามาดูแล้วมาไขความลับนี้กันนะครับมาเลยครับมาดูพร้อมๆกันลัคนาราศีพิจิก ในลัคนาราศีพิจิกนะเห็นอะไรบ้างตั้งจิตนิ่งๆนะครับผมคุณจะได้เห็นทุกอย่างทั้งหมดเป็นการคลี่คลาย คุณได้เห็นเลยว่าหน้าที่การงานของคุณในลัคนาราศีพิจิกเป็นแบบไหน ความตั้งใจเป้าหมายของคุณโอกาสของคุณแนวความคิดของคุณจะส่งผลไปยังแนวทาง และบอกตามตรงเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่เป็นแนวทางของการที่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีด้วยนะดังนั้นการดำเนินการการวางแผนในช่วงเวลานี้มีความสำคัญมากๆนะครับในเดือนนี้ การที่จะเริ่มธุรกิจหรือเริ่มจัดการอะไรสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกมันต้องเริ่มจากการวางแผน เห็นทั้งระบบเห็นรูปแบบทั้งหมดเลยว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้าง ดังนั้นในช่วงเวลานี้มันจะเป็นการกระตุ้นและเป็นการคลายการปลดล็อกของคุณอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนเลยบอกเลยว่า กลุ่มลูกค้าตอนนี้ก็มีการสนใจ product ของคุณหรือสิ่งที่คุณกำลังจะขายอ่ะคุณไม่ขายเลยต้องเดินทางช่วงเวลานี้ต้องเดินทางออกไปเจอคน ขายได้ ออกไปเจอรุ่นพี่เจอเจ้านายเก่าคุณไปพูดเลยว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่เพื่อที่จะบอกว่าทุกคนน่ะ บอกเลยว่าเฮ้ยทุกคนเราทำแบบนี้อยู่นะมีอะไรปรึกษาเรามีอะไรคุยกับเราได้เดี๋ยวเราจัดการให้ ในสิ่งที่คุณถนัด ช่วงเวลาเนี้ยเป็นเวลานี้ของคุณเลยนะครับโอเคนะที่การงานไปได้ดีทีนี้การเงิน บอกตามตรงครับมีภาระมีปัญหานิดหน่อยแต่สำคัญเลยการแก้ปัญหาทางด้านเรื่องของการเงินจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคน ที่อยากจะช่วยเหลือจะเข้ามาช่วยเหลือเลยนะ จากตอนแรกดูลำบากนะคุณสบายขึ้น มาถึง2รายคุณรอดูเลยรอดูเลยครับ <coughs> ภายในระยะเวลาที่ผมบอกตั้งแต่วันที่5กันยายนถึงวันที่4ตุลาคม คุณจะเจอคนที่มาช่วยเหลือกับคุณในสิ่งที่ช่วงเวลาในสภาวะของทางด้านการเงินนะ ตอนช่วงที่คุณลำบากคุณจะได้ตรงนั้นเลย ผมบอกเลยคุณได้แน่นอนยินดีด้วยนะครับผมโอกาสดีๆมีคน support ช่วยเหลือนะอาจจะเป็นการกู้หนี้ยืมสินโดยเฉพาะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายด้วยจะเป็นแบบนั้นนะครับจะมีการเข้ามาช่วยเหลือนะอ่ะทีนี้นะครับผมลัคนาราศีพิจิกบอกอะไรกับเราบ้างทางด้านเรื่องของสุขภาพ บอกช่วงนะครับช่วงเวลานี้ระมัดระวังเกี่ยวกับด้านเรื่องของอุบัติเหตุไม่ใช่สิ มันก็เป็นเรื่องของการเดินทางแล้วระมัดระวังเกี่ยวกับทางอุบัติเหตุเลยนะแบบว่าขึ้นรถลงเรือก็ระมัดระวังหน่อยนะครับอย่าใจร้อนทุกอย่างเลยมันหมายถึงว่ามันมีความแข็งแรงมันคงตัวแหละแต่ว่ามันก็ชะล่าใจไม่มีสติไม่ได้นะครับในช่วงเวลานี้แต่นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรน่าห่วงเลย อุบัติเหตุไม่ได้ร้ายแรงไม่ได้แบบโอ้ยวุ่นวายนะครับแต่ก็มันแบบแค่ จุกจุกจิกจิกอ่ะหรือแม้แต่จะเป็นการซ่อมรถก็ตามนะครับจะเป็นแบบนั้นนะอ่ะทีนี้มาในมุมของครอบครัวครับครอบครัวบอกอะไรกับเราครับผมบอกว่าในช่วงเวลานี้คนในครอบครัวจะทำการช่วยเหลือสนับสนุน support กับตัวคุณในอย่างเต็มที่นะสำหรับลัคนาราศีพิจิกเห็นได้ชัดเลยครับว่าในช่วงเวลานี้ครอบครัวบอกว่าเฮ้ยอยากทำอะไรจะจัดการให้ลุยให้เห็นเป้าหมายทางหน้าเห็นภาพรวมแบบเดียวกันคุณวิ่งไปตรงนั้นได้เหมือนกันจัดการได้เหมือนกันทุกอย่างมันไปตามครรลองที่มันออกผลลัพธ์มาเลยว่าถ้าไปแบบนี้มันชัดเจนและมัน success แน่นอนยินดีด้วยนะครับมันเห็นชัดจริงๆนะโอเคทีนี้มาในมุมของคนโสดนะครับผม <laughs> มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครับ นะฮะมีคนเข้ามามากหน้าหลายตานะครับผมและสำคัญเลยครับคนเหล่านั้นจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับอาจจะอายุต่างกันนะครับกับเราและสำคัญเลยมันก็เลยบอกว่าในผลลัพธ์แบบนี้นะฮะทำให้คุณเลือกที่จะโฟกัสแบบไหนมันเลือกไม่ได้บางทีเข้าใจนะไม่ได้ซีเรียสเลยนะแต่สิ่งที่คุณเลือกไม่ได้บางทีคุณต้องชัดเจน นะครับเอาไม่เอาไม่ต้องกักหรอกครับบางทีมันคุยกันเลยเพราะว่ามันจะทำให้ทุกอย่างไม่เสียเวลาเพราะมีงั้นเป็นกรรมนะทีนี้คนไม่โสดนะครับผม แต่มีแฟนแล้ว จะมีเกณฑ์ของการทะเลาะกันนะครับ จะมีเกณฑ์ของการที่แบบจับผิดหรือจับอะไรได้บางอย่างแล้วเกิดความไม่สบายใจหรือว่าผิดใจกันจะเป็นช่วงเวลานี้ด้วยระมัดระวังกันหน่อยนะโอเคถ้าคุณชอบนะครับ attitude แบบนี้รบกวนฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะที่สำคัญเลยครับใครอยากปรึกษาในพื้นฐานพื้นดวงนะครับเมื่อกี้พี่ผมบอกนะเฮ้ยปลดหนี้ปลดสิน unlock ตัวเองมารู้เลยว่าตัวเองต้องมีการเปลี่ยนแปลงต้องดำเนินการแบบไหน ยินดีครับ Line @ Royal Number มี @ ด้วยนะโอเค ผมครับคนนั้นฮะช่องเปลี่ยนแล้วรวยครับไม่แม่นนะครับแต่ไม่พลาด